สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูความเนียบครับ ฝีมือการแต่ง ขอบ แต่งโค้งครับของจานเจตครับผมกับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับกับทีมงานของเราเนาะ ดูความสวยงาม กับ ฝีมือของพวกเราครับผม ทีมงานพวกเรา เนียบกิ๊บครับผมสวยงามมากครับโอ้โหดิน ก็ต้องแสดงความยินดีกับเจ้าของแปลงครับ ที่ แปลงของท่านนี่คือดินสวยงามมากครับผม แต่งได้อย่างนี้รับรองไม่มีพังลงมาแน่นอนครับไม่มีดินสไลด์ดินพังแน่นอนเนาะ กับโคกหนองนาแปลงนี้ถือว่าสุดยอดครับ โคกหนองนาจะสวยได้หรือ ดูดี ไม่พังก็อยู่กับพื้นที่ของท่านเลยครับผมเนาะแล้วก็กับฝีมือของ ผู้รับจ้างของโครงการนี้นะครับ ก็ ให้มาชม ความเนียบของทีมงานของเรา ทีมงานรถขุดสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับเนี่ย โอ้โหจะเดินยากเหลือเกินครับเนาะ พื้นที่ยากแต่อยากถ่ายคลิปครับ อยากให้ดูวิธีการขั้นตอนการทำงาน ไม่ได้ให้ดูตอนที่ว่าเสร็จเลยแต่ว่าให้ดูทุกขั้นตอน ในการทำงานว่า มีความ ยากง่าย ประมาณไหนครับเนาะวิธีการดำเนินการของเรา วิธีจัดการบริหารของเราว่ามันยากหรือมันง่ายยังไง ถอดรองเท้าครับผมแล้วก็เดินให้ดูตรงนี้ ดินมันจะยุบครับผมโอ้โห เนี่ยดูสภาพพื้นที่ของเรา แฉะมากครับผม เดินแทบไม่ได้ครับ เลยให้มาดู ผลงานของพวกเราช่วง บ่ายๆกับความ เนียบของ ฝีมือการแต่ง slope แต่งคันครับ บ่อนี้จะเป็น บ่อที่อาจารย์เจตเป็นคนรับผิดชอบครับบ่อฝั่งนี้ ฝีมืออาจารย์เจตอาจารย์ปอนก็ไม่มีใครด้อยกว่ากันนะครับผม ฝีมือขั้นเทพเหมือนกัน นี่ฮะ ให้ดูการดึง slope การ ดึงตรงโค้งครับ แล้วก็ นี่ครับ สวยงามครับผม โค้งได้เนียบมากครับไม่ต้องใช้ปีกครับผม เพราะว่าแต่ก่อนบินบ่อยตรงนี้ไม่บินแล้วครับถอดปีกออกไม่ได้บินแล้วเดินอย่างเดียว สวยงามครับผมเนาะ เป็นโค้งเป็นเว้าได้สวยงามมากครับ กับฝีมือของน้องๆของเรากับทีมงานของเรา สวยงามจริงๆอันนี้ยังไม่เสร็จครับสวยอย่างนี้นะถ้าเสร็จ จะสวยขนาดไหนเนาะ นี่ยอตัวเองนะครับผมทีมงานตัวเอง อันนี้เหลืออีกชั้นหนึ่งครับผมเนาะ ก็เดินมาสุดนี้ก็วนรอบนี้แล้วก็หันวนวนวนมานี่ครับ วนก็ถอยหลังไปครับทีนี้ถอยแล้วก็ถอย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 ฝั่งนี้แล้วก็ขึ้นฝั่งนู้นครับผม ดึงคลองไปเลยครับผม ให้เป็นคลองเชื่อมระหว่างบ่อครับ สวยงามครับ ฝีมือขั้นเทพครับผม ถ่ายให้เพื่อนๆดูว่า ฝีมือของทีมงานเรา ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนา ฝีมือขนาดไหนครับผมเนาะ ยิ่งทำยิ่งสวยครับ แต่ถ้าจะออกมาสวยได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับแปลงของท่านด้วยครับผม ขึ้นอยู่กับ หน้างานขึ้นอยู่กับ บริบทพื้นที่ของท่านว่าดินอะไรครับผม ถึงจะเป็นดินเหนียวแต่ว่าถ้าดินเหนียวที่มันขุดไม่ลงก็ลำบากครับ แต่นี้เป็นดินเหนียวที่ ขุดได้ครับ ก็เลยสวยงาม นะโอ้โอ้ ลงมาชั้น2ให้ดูข้างล่างครับผม นะฮะ ก็อยู่ข้างล่างครับอยู่ชั้นแรกครับผม ให้ดูพื้นที่ของท่านดูฮะ ดินเหนียวครับเนี่ยถอดรองเท้าเดินครับผม เราสู้เต็มที่ครับเพื่อจะได้ ถ่ายทำ YouTube ให้ เพื่อนๆได้ติดตามได้ชมกัน เราสู้ขนาดไหนครับผมเนาะ นี่ฮะ เราเต็มที่กับงานอยู่แล้วครับผม จะได้อยู่ใกล้ๆฮะ นี่ครับผม สวยงามครับผม สวยงามมากครับ ถ้าข้างบนได้แต่งคันอีกคันหนึ่งครับก็จะสวยงามกว่านี้ครับผมเป็นชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ครับมี4ชั้นครับสวยงาม อันนี้แค่วนออกมานี่ครับผมเนาะ วนมานี่แล้วก็ ออกไปนี่ฮะ แล้วก็จะถอยหลังมานี่ครับผมถอยหลังมานี่ เป็นว่าบ่อนี้เสร็จนี่ฮะ สวยงามจริงๆครับผมผมชอบมากเลยครับ นี่ขนาดเราเป็น ทีมนักขุดนะครับเรายังชอบแปลงนี้เลยถือว่า ขุดแล้ว ดินเขาสวย สถานที่เขาสวย เลยมันออกมารูปได้สวยงาม เราก็ชอบไปด้วยครับผม ไม่ใช่ว่าคนขุดไม่อยากได้ครับแต่เราก็อยากมีโคกหนองนาเหมือนเขาแหละครับผมเนาะ แต่เราไม่มีที่จะทำ แต่เราไม่มีพื้นที่ที่จะทำโคกหนองนาเหมือนเขา เราจะเป็นมีประสบการณ์ก็จริงครับแต่ว่าเราไม่มีสถานที่จะทำเนี่ย สวยงามครับผม พื้นที่บริบทของเราสุดยอดครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้นล่างครับผมอยู่ ตามจากพื้นดินเดิมอยู่ที่2 เมตรครับ พื้นที่ก็ ดินจะเยอะมากครับของนี้เนาะ นะ ให้มาดู พื้นที่รอบๆพื้นที่ข้างล่าง ว่าสวยขนาดไหนให้ดูองศานี่ครับผมเนาะ ข้อดีของรถใหญ่ก็อย่างเงี้ยผมเนาะ ดึงดิน ทีเดียวได้2ชั้นเลยฮะ เพราะเราเดินทีเดียวไป2ชั้นเลยครับที่จริงต้องเดิน1ชั้นแรกแล้วก็ลงอีกชั้นหนึ่งแต่ว่า เจ้า SK 200 SM เป็นตัว200ครับผมแล้วก็ดึงครั้งเดียวได้เลย ภายใน4 เมตรครับผมแต่ทำเป็น2พักครับ ก็เลยดูมีความสวยงามให้ดูว่า นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะครับสวยงามขนาดนี้นะ อันนี้จานปอนก็ฝั่งนู้นก็ยังไม่มีใครช่วยทอยกันเลยว่าให้มาช่วยทอยอาจารย์เจตก่อนครับ ช่วยทอยดินก่อนครับจะได้ไม่ต้องขึ้นลงขึ้นลงเพราะว่า มันขึ้นลงลำบากครับต้องมาขึ้นฝั่งนี้ครับผมถ้าจะขึ้นลง ต้องเดินอ้อมมาเนี่ยเวลาดินมันเต็มก็ต้องอ้อมมาเนี่ย อ้อมมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยแล้วก็ขึ้นฝั่งนี้ครับ เสียเวลาขึ้นลงครับผม ก็เลยให้เจ้า จานปอนครับสายโทร12ครับนี่ฮะฉายาเขา จานปอนโทร12ครับมาช่วยดึงดิน แต่จะได้ง่ายขึ้นครับ พอเสร็จจากบ่อนี้ก็ จานเจ็บต้องกลับไปช่วยจานปอนครับเพื่อจะ ดึงดินบ่อใหญ่ให้เสร็จครับช่วยกันครับช่วยทอยดิน ข้อดีของเราก็เป็นอย่างนี้ผมมีรถ หลายคัน ก็จะดีอย่างนี้ แต่ถ้าเราไปอยู่ในแปลงที่ว่าที่จังหวัดบุรีรัมย์น่าจะอยู่คนละ เราจะแบ่งไปเลยครับ คนละแปลงไปเลยฮะให้อยู่คนละแปลงไปเลยเพราะว่า บ่อมันก็ไม่ใช่ทรงนี้ครับน่าจะดึงดินได้ง่ายไม่ยากอย่างเงี้ย อันนี้ขึ้นอยู่กับบ่อครับผมเนาะ เพราะว่าพื้นที่ของฝั่งนู้นก็จะมีการ ดูแปลงก่อนค่อยออกแบบครับแต่ของสุรินทร์นี่ไม่ใช่ครับผม ก็คือแบบมายังไงต้องหาวิธีหัน ในแปลงให้ได้ครับ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเรื่องของแบบครับผมว่าเราได้สัมผัสหลายๆแบบ มันมีอะไรดีหรือไม่ดีกว่ากันครับผมแต่ว่าพูดถึงว่าให้ได้รู้นะเราวิจารณ์ได้เพราะว่าเราเคยทำเราทำอะไรเราวิจารณ์ได้ครับเรารู้เนาะ เราพูดเรื่องจริงครับ เราไม่เอาเรื่องโกหกมาคุยกันเอาเรื่องจริงคุยกันเลย นี่ครับ สวยงามไหมครับผม การดึง slope ครับ โค้งมนครับผมสุดยอด สวยสวยสวยครับ กับทีมงานสุรัตน์คุดโคกหนองนาครับกับทีมงานมืออาชีพครับ ดูวิธีการทำงานครับ เราวางแผนร่วมกันครับผมเนาะ ผมมีวิธีจัดการบริหารเรื่องที่ดินผมวางแผนให้เองไม่มีปัญหา ผมมีประสบการณ์เรื่องการขุดโคกหนองนา เราเป็นผู้ประกอบการเรามีลูกน้องหลายคนเราผ่านกับคนขับมาหลายคน แต่เราสามารถที่จะดูแลจัดการบริหารเรื่องการวางดินได้ครับผมเนาะ นี่ฮะ ช่วยกันครับผมดูมุมสูงครับ ดวลกันเลยครับผมเนาะ ช่วยกันดึงพี่ใหญ่2ตัวช่วยกันดึงดินครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับผม วันนี้กับบ่อนี้ น่าจะจบครับ เพราะว่าฝั่งนี้ก็คือดึงได้เสร็จก็คือจบแล้วครับทีนี้ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเพราะมันโยนดินได้แล้ว สามารถโยนดินขึ้นได้แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับกับทีมงานขุดโคกหนองนามืออาชีพครับ กับการทำงานสวยๆของเราครับผมครับ กับฝีมือครับให้ดูฝีมือครับผม ให้ดูฝีมือทีมงานของเรา ให้ดูฝีมือการขุดของพวกเรา ว่าพวกเรามีดีจริงครับจึงกล้าโฆษณากล้ารับงานครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับผม เนาะอาจจะพูดผิดพูดถูกพูดขี้โม้นิดนึงก็ขอโทษขออภัยครับผมเนาะ เป็นการ present งาน สวัสดีครับ